กันที่จังหวัดแพร่ค่ะคุณผู้ชมคะคณะศรัทธาวัดสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะได้จัดงานประเพณีตากธัมม์ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าหนึ่งเดียวในโลกค่ะและฉลองสมโภชวิหารพระเจ้าใจดีครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปี ที่วัดสูงเม่นอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดงานประเพณีตากธัมม์ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและฉลองสมโภชวิหารพระเจ้าใจดีครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปีโดยวัดสูงเม่นนะคะได้ร่วมกับคณะศรัทธาวัดสูงเม่นจัดขึ้นค่ะเพื่อเจริญรอยตามครูบากัญจนะอารันวาสีมหาเถระปฐมสังฆครูบาแห่งล้านนาไทยอดีตเจ้าอาวาสวัดสูงเม่นค่ะตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยนำทุนทางวัฒนธรรมค่ะมาต่อยอดสู่การพัฒนาให้จังหวัดแพร่เป็นเมืองท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนซึ่งงานนะคะก็จะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ค่ะ
สำหรับประเพณีตากธัมม์ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าเป็นประเพณีโบราณที่มีแห่งเดียวในโลกมีลักษณะพิเศษเฉพาะไม่ค่อยปรากฏให้เห็นมากนักในสังคมไทยนอกจากภาคเหนือของประเทศไทยจะมีเพียงหนึ่งเดียวคือที่วัดสูงเม่นเท่านั้นภายในงานประกอบด้วยการทำบุญตักบาตรแสดงธรรมอานิสงส์ตากธัมม์ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าพิธีอัญเชิญคัมภีร์ใบลานชุดตากธัมม์ปฐมฤกษ์หกสิบเจ็ดคัมภีร์นิทรรศการตากธัมม์เมืองคัมภีร์ธรรมโบราณขบวนแห่ธรรมที่ยาวที่สุดในโลกตาลตุงเงินตุงทองประจำปีมะโรงการประกวดหนูน้อยตากธัมม์ขบวนแห่สมโภชองค์พระเจ้าใจดีในรอบหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปีและการออกร้านกาดวิถีลานธรรมของแต่ละชุมชนในเขตคณะศรัทธาวัดสูงเม่นตลอดทั้งสามวันครับ